สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ Pick a Card EP ที่ 52 นะคะ หัวข้อขายอะไรจะปังนะคะ ขายอะไรจะปังขายอะไรจะขายดี เหมือนเดิมอธิษฐานนึกถึงพระคุณบิดามารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ บอกชื่อนามสกุลในใจแล้วบอกว่าอนุญาตให้ดูดวงนะคะ แล้วก็ไปเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดแล้วฟังคำทำนายพร้อมกันค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 กองที่ 5 นะคะ โอเค กองที่ 1 ขายอะไรจะปังคะ ได้ไพ่10 ดาบนะคะ ขายของที่ เป็นของชิ้นใหญ่ๆค่ะ เช่นบ้านที่ดิน คอนโด รถยนต์นะคะ ขายของชิ้นใหญ่ๆจะปังสำหรับคุณนะคะ แล้วก็ ไพ่กองที่2นะคะ ขายอะไรถึงจะปัง ขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าอาภรณ์ อาหารการกินนะคะ หรือว่าสินค้าทางการเกษตร เครื่องประดับนะคะ รวมถึงขายแบบอะไรที่มันเป็นการช่วยเหลือคนนะคะ อย่างเช่น การ เป็นหมอดูก็ได้นะคะ ถ้าเป็นพวกช่วยเหลือคนเนาะ นอกนั้นก็จะตามที่กล่าวมานะคะ กอง2 ต่อไปเป็นกองที่3ค่ะ กองที่3นะคะ ขายอะไรจะปัง คนกองนี้นะคะ จะต้องแบบขายอะไรที่มันซื้อขายได้ตลอดเวลานะคะ อย่างเช่นพวกหุ้นนะคะ พวกหุ้น ต่างๆนะคะ หุ้นคริปโตนะคะ หุ้นในตลาดหลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อมาขายไป แล้วก็อย่างเช่นแบบหรือว่าซื้อของเข้ามาแล้วขายต่อนะคะ อย่างเช่นซื้อรถยนต์มือสองมา แล้วก็เอาไปขายต่อเอากำไรนะคะ เหมือนเป็นการหมุนเงิน เหมือนการลงทุน ขายอะไรที่มันเป็นการลงทุนนะคะ กองที่3 ต่อไปเป็นคนกองที่4ค่ะ ขายอะไรจะปัง คนกองที่4ได้ไพ่6เหรียญเนี่ยแปลว่าแบบขายอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับการทำบุญ การช่วยเหลือคน หรือว่าการให้แบบของ เหมือนขายของชำร่วยก็ได้นะคะ ขายมันเป็นการซื้อขายน่ะนะคะ แล้วก็ขายการให้ความรู้ก็เป็นการขายได้ ขายการช่วยเหลืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับพวกการให้การช่วยเหลือนะคะ จะปังเนาะ ต่อไปเป็นคนที่เลือกไพ่กองที่ 5นะคะ ขายอะไรจะปัง ขายอะไรก็ได้ที่มันเป็นการแบบสามารถที่จะโยกย้ายถ่ายเทได้นะคะ อย่างเช่นแบบพวก เกี่ยวกับการให้กู้ยืมนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับ การเดินทาง หรือว่าเกี่ยวข้องกับการ ซื้อมาขายไป ขายที่ดินก็ได้นะคะ ขายอะไรที่มันสามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ หรือว่าแบบเปลี่ยนจากเจ้านึงเป็นเจ้านึงได้อะไรแบบนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่5ค่ะ ขอบคุณสำหรับการเลือกกองไพ่นะคะ ขอบคุณค่ะ